สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ วันนี้จะพามาชม มาเบิ่งการเอ็ดฮู้เอ็ดฝ้ายสมัยโบราณ เฮ็ดแบบโบราณโบราณอีหลี อันนี้ป้าทองลาวปั่นหลอดฝ้ายที่ตีไว้แล้วเนาะ ดีคันโตงตีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เอามาเข็นบัดนี้ มาดึงเป็นเส้นน่ะนะ แล้วทีนี้ก็ อันนี้ก็เอิ้นว่าเข็นฝ้ายอะจ้ะ นี่ค่ะ กลางคืนสมัยโบราณเพิ่นก็สินั่งเข็นฝ้ายนั่นนี่แหละ อันกับหลาและผู้สาวอะ ก็สิเข็นอันนี้ไปเรื่อยๆ มันเต็มอันตรงเป็นหลอดนะคะ ที่ได้อันขาวๆ เฮาดึงเส้นนะ ก็สิเก็บ เพิ่นสิมีวิธีเก็บอยู่ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ ตอนเก็บให้เบิ่งนี่จะเป็นสี มันมีสองสีนะคะ หลายๆ สี เราก็เลยถ่ายให้เบิ่งหลายๆ สีเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการเก็บแล้วค่ะ เก็บที่เข็น อันเข็นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็มาเก็บ อันที่ป้าทองเอ็ดอยู่นี่ก็คือเอิ้นว่าเป๋เนาะ อันพอเข็นได้แล้ว เข็นฝ้ายเสร็จแล้วก็เอามาเป๋นี่ เป๋ให้เป็นตอนนะจ๊ะ เป็นตอนแล้วก็เพิ่นก็สิเก็บไว้เนาะ สมัยโบราณเพิ่นจะเอามา อันมาต่ำเป็นฮู้ อันผ้าขาวม้า เป็นผ้าห่มอะไรอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันเปแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ไหมเพิ่นเฮ็ดเป เพิ่นเฮ็ดฝ้ายเป็นตอน แล้วก็เพิ่นจะจับเป็นในๆ ไว้อะ นี่ค่ะ ป้าทองเอามาโชว์ให้เบิ่งค่ะ เข็นออกมานะมันอยู่เลยค่ะ คือฝ้ายที่อันโรงงานกลึงเลยนี่ค่ะ เอามาแล้วก็จะมาต่ำหุแบบนี้ค่ะ เป็นผ้า อันนี้เป็นผ้าย้อมครามนะคะ ผ้าห่ม ผ้าคลุมไหล่เนาะ ผ้าคลุมไหล่ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามลุงเหิม Channel ด้วยค่ะเด้อ